ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นบรรยากาศ งานช้างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างคึกคัก ซึ่งปีนี้ทางจังหวัดสุรินทร์ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี ซึ่งภายในมีสินค้าหลากหลายภายในงานให้เลือกซื้อ และมีกิจกรรมต่างๆภายในงาน ซึ่งแต่ละอำเภอและของหน่วยงานราชการ ซึ่งได้มาจัดกิจกรรมภายในงานช้างของจังหวัดสุรินทร์ ในครั้งนี้ซึ่งมีความหลากหลาย และมีความสวยงาม ให้ผู้ที่มาเที่ยวงานได้เลือกชม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ
Free Fire มาลองของจริงที่นี่นะครับ จะไม่เหมือนในโทรศัพท์นะนะครับเดี๋ยวครูฝึกในนามยิงของเราจะแนะนำขั้นตอนไปนะครับเราก็มีหน้าที่ทำตามแล้วก็ปฏิบัติตามยิงให้ได้วันนี้ เจอของจริงที่นี่หน่อยนะครับนี่ ยิงได้ทุกคนนะครับยิงได้ตลอดไปจนน้องนักเรียนนักศึกษานะครับวันนี้หยุดเลยวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีเรียนนะครับ มายิงปืนกับเราได้นะครับขอแค่ตั้งใจฟังครูฝึกในแนวยิงนะครับ ตั้งใจฟัง จากนั้นก็ตั้งใจฟัง ต่อไปยิงให้ชำนาญตามลำดับนะครับ เหมือนกันกับคนเรานะครับเกิดมานะครับ จะวิ่งเลยก็ไม่ใช่นะครับเราต้องคลานก่อนนะครับคลานก่อนถึงจะเดินได้นะครับเดินได้ถึงจะวิ่งได้นะครับยิงปืนก็เหมือนกันนะครับอันดับแรกยิงให้เป็นก่อนให้ยิงให้ถูกต้องก่อนนะครับจากนั้นค่อยฝึกให้แม่นยำนะครับจากนั้นค่อยฝึกให้ชำนาญนะครับทหารเราก็เหมือนกันนะครับ ฝึกจากนอนยิงก่อนนะครับนอนยิงก่อนนะครับให้คุ้นเคยกับเสียงปืนก่อนนะครับจากนั้นค่อยนั่งยิง ถ้าเราไม่ใช่ในคนส่วนน้อยนั้นเราจะต้องพยายามมากกว่าเขานะครับ พยายามถึงจะได้ความสำเร็จมานะครับ ถ้าไม่พยายามมัวแต่กลัวก็ไม่สำเร็จสักอย่างนะครับมาได้เลยยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ